ทุกการให้ของพ่อแม่ คือการให้ที่บริสุทธิ์เพื่อลูก
หนูจะดูแลพ่อกับแม่ของทุกคนด้วยค่ะ
ถึงเวลาที่จะตอบแทนพ่อแม่ ดูแลท่านเมื่อสูงวัย ผ่านโครงการกองทุนสอทอเพื่อผู้สูงวัย กดด้วยใจ ใครๆก็ทำได้ เพียงกดดอกจันเก้าสี่แปดดอกจันสี่แปดสี่แปดดอกจันหนึ่งร้อยสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกทุกการกดเท่ากับท่านได้บริจาคหนึ่งร้อยบาทสนับสนุนการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์อาคารสอทอเพื่อผู้สูงวัยครบวงจรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยบริจาคได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดกดด้วยใจใครๆก็ทำได้